ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อธิติพรค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ตันค่ะ ตัน
ตันเหรอคะ
ค่ะ
ตันนะคะ ค่ะคุณตันตอนนี้เรียนอยู่คอร์สเอ็นอะไรคะ
เรียนอยู่ติววัดระดับ เอ็น สอง อะค่ะ
ค่ะ ปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะ ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
เอ่อเป็น sales assistant ของในญี่ปุ่น
ค่ะ อยู่บริษัทอะไรคะ
บริษัทซาโตโชจิค่ะ
ค่ะ อยากมาเรียนถามถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
พอดีว่าเรียนเอ่อเรียนพิเศษภาษาญี่ปุ่นหลายที่แล้วเหมือนกันแล้วอยากลองเรียนอะไรที่มันแปลกใหม่ดูอะค่ะเห็นว่าที่นี่เอ่อมีวิธีสอนที่แบบว่าแตกต่างแล้วก็อาจารย์ที่สอนมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะก็เลยลองเปลี่ยนมาเรียนที่นี่ดูค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วได้มาลองเรียนแล้วรู้สึกประทับใจตรงไหนบ้างคะ
อืมอาจารย์สอนไม่เหมือนคอร์สทั่วๆไปที่เคยเรียนมาค่ะอันนั้นจะใช้ตำราแบบคือตำราเหมือนๆกันไปหมดพออ่านแล้วมันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพอมาเรียนกับอาจารย์นะคะจะมีการอธิบายที่แบบใช้ได้จริงมากกว่าที่เรียนตามสถาบันอื่นๆนะคะ
ค่ะ แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็สนุกค่ะอาจารย์เหมือนเหมือนเพื่อนนะคะคือสอนแล้วก็แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นทางการมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดเอ่อมีอะไรที่ไม่รู้ก็สามารถถามได้เลยแล้วก็มีหลายๆเรื่องที่ไม่ต้องถามแต่ว่าอาจารย์คิดว่ามันน่าจะเป็นความรู้อาจารย์ก็จะพูดเพิ่มเติมให้อะค่ะ
ค่ะ คุณตั้นมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็อยากขอบคุณอาจารย์นะคะแต่ว่าเหมือนบางทีอาจจะเวลาเรียนอาจจะเหมือนไม่ตั้งใจบ้างแต่ว่าพยายามอยู่ค่ะถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวสอบได้ยังไงจะแจ้งกลับมาให้อาจารย์ทราบค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ